สรุปข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ ผีแดงเล่นหลังสามอย่างหรอยสอยสเปอร์คาบ้าน สามศูนย์ โดยเมื่อคืนวันเสาร์เวลา ห้าทุ่มครึ่งแมนยูไนเต็ดของโอเล่กุนนาโซชามีคิวยกพลไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ของนูโนเอสปิริโต โดยเป็นทีมเยือนมาได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ สามสิบเก้า จากจังหวะที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสหยอดบอลเข้าเขตโทษฝั่งขวาบอลข้ามหัวเบนเดวิส บอลหลุดมาถึงคริสเตียโน โรนัลโด half volley ตามน้ำด้วยขวาผ่านมือฮูโกยอริสเบียดเสาเข้าไปอย่างสุดสวยเป็นประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ต่อมานาทีที่ หกสิบสี่ ทีมเยือนหนีห่างเป็น สองศูนย์ จากจังหวะที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสฉกบอลกลางสนามได้ก่อนจ่ายต่อให้คริสเตียโน โรนัลโดตบบอลเข้าในหนึ่งจังหวะก่อนจ่ายแทงทะลุช่องให้เอดิสันคาวนี่หลุดเข้าไปยิงผ่านมือฮูโกโยริสทีมเยือนขึ้นนำ สองศูนย์ ช่วงท้ายเกมในนาทีที่ แปดสิบหก ทีมเยือนก็มาได้ประตูขึ้นนำ สามศูนย์ จากจังหวะที่เนมันยามาติดจ่ายบอลทะลุช่องให้มาคันแรชฟอร์ดหลุดเข้าไปยิงผ่านมือฮูโกโยริสเข้าไปจบเกมปีศาจแดงคว้าชัยเหนือเจ้าบ้านท็อตแนมฮอสเปอร์ สามศูนย์ โดยหลังจากจบเกมแมนยูไนเต็ดขยับขึ้นมาจากอันดับ แปด สู่อันดับ ห้า มีอยู่ สิบเจ็ด คะแนนตามหลังจ่าฝูงเชลซีอยู่ที่ แปด แต้มเท่าเดิม ส่วนประเด็นเด่นหลังเกมที่น่าสนใจมีดังนี้ โอเล่ไม่ยึดติด สี่ สอง สาม หนึ่ง ปรับมาใช้ สาม สี่ หนึ่ง สอง พาผีลื่นไหล โดยนัดนี้โอเล่กุนนาโซชาเซอร์ไพรส์โดยการใช้หลังสามเพิ่มวิกตอร์ลินเดเลฟมาจับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์และราฟาเอลวาราน และจัดการลุคชอเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้ายวานบิซาก้าเป็นวิงแบ็กฝั่งขวา และที่ถูกใจแฟนผีแดงนักหนาก็คือนัดนี้ใช้ระบบหน้าคู่คริสเตียโนโรนัลโดยืนคู่กับเอดิสันคาวนี่โดยมีบรูโน่ เฟอร์นันเดสเป็นเพลย์เมเกอร์สนับสนุนกองหน้าทั้งสองคน ส่วนผลการแข่งขันก็เป็นอย่างที่เห็นถ้ามันใช้แล้วดีก็ใช้ต่อไปนะนะโอเล่ วาราน comeback ทำให้หลังผีแน่นขึ้นเยอะ โดยนัดนี้ต้องบอกเลยว่าวารานนั้นเป็นหัวใจสำคัญของเกมรับของผีแดงอย่างเห็นได้ชัด เพราะการยืนตำแหน่งของเขาทำให้แฮร์รี่แม็กไกวร์และลินเดเลฟเล่นบอลได้ง่ายขึ้นเยอะ แถมหลังจบเกมเขายังโพสต์ว่า clean sheet สามประตูและ สาม แต้มนี่สิที่เราต้องการบอกเลยว่านัดนี้นาย comeback กลับมาได้หล่อมากวาราน โอเล่ยิ้มแก้มปริต่อลมหายใจนี่คือ clean sheet ที่สองและฟอร์มที่ดีที่สุดหลังจากที่แพ้ยับเยินมาต่อเนื่อง สาม ประตูจากการทำงานเป็นระบบของนักเตะยูไนเต็ดแถมเก็บ clean sheet ได้ในเกมเยือนนั้นเป็นอะไรที่สุดยอดมากขอให้รักษาโมเมนตัมนี้ต่อไปนะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า